Every step in the desert, life and fire claim me, and I'm consumed.
การเดินทางข้ามทะเลทรายครั้งยิ่งใหญ่ของสตรีที่จะเปลี่ยนหัวใจคนทั้งโลก Queen of the Desert
I would like to introduce Gertrude Lowthian Bell.
You will not scare the young men with your intelligence.
Get me out of here, anywhere, please.
What about Tehran?
Queen of the Desert เล่าเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ ท่ามกลางทะเลทรายอันงดงาม จากเรื่องจริงของหญิงสาวที่ชื่อเกอร์ทรูดเบลตั้งแต่จุดเริ่มต้นการเดินทางครั้งแรก จากลอนดอนสู่กรุงเตหะราน ด้วยอายุเพียง 22 ปี ผ่านเส้นทางการสำรวจทะเลทรายอันยากลำบาก ผ่านอุปสรรคทั้งพายุทะเลทราย และหิมะทะเลทราย จนได้ค้นพบรักแท้ที่เธอนั้นมอบหัวใจให้กับเขาทั้งดวง
Gertrude, you're very smart.
ด้วยความกล้าหาญ ความหลงใหล และความเข้มแข็งของสตรีผู้นี้ ได้พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นและยอมรับเธอในสมญาว่า ราชินีแห่งทะเลทราย ราชินีผู้สร้างจอร์แดน ดินแดนแห่งพระราชา
She is the maker of kings. She is the uncrowned queen of the desert.
Nicole Kidman ราชินีแห่งฮอลลีวูด มารับบท ราชินี แห่งทะเลทราย กับบทบาททรงพลังที่สุดในชีวิตการแสดง เธอถ่ายทอดบุคลิกของเบลออกมาได้เหมือนตัวจริง สมกับเป็นสตรีผู้ถูกจารึกในประวัติศาสตร์คนสำคัญของโลก
It's their freedom. It's their poetry of life.
ร่วมด้วยนักแสดงแถวหน้าอย่าง James Franco เดเมียน ลูอิส และ Robert Pattinson
This is true, Gertrude, darling.
Darling.
I'm not sure the right man for you has been born yet.
ความรักแห่งหนึ่งสตรี พลิกชะตาดินแดนทะเลทรายไปตลอดกาล Queen of the Desert ตำนานรัก แผ่นดินร้อน 23 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์